สเก็ตฟุตบอลมาแล้วครับ อ่านะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงสายๆเที่ยงๆแบบนี้กันต่อนะครับโอ้โห เสียดายของไปเลยนะครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสกับมิดฟิลด์ของแมนยูเนี่ยบอกว่าเคยชวนให้นูเนสเนี่ยมาอยู่แมนยูดีกว่าไม่ใช่ไปวูฟแฮมตันไอ้น้อง พี่บอกให้มาเล่นด้วยกันที่โอลด์แทฟฟอร์ดอะไรประมาณนั้นนะครับมาฟังข่าวนี้กันหน่อยนะ ก็คือว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับมิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยเคยพยายามชักชวนให้ไอ้น้องมาจิอุสนูเนสเนี่ยให้ย้ายมาค้าแข้งด้วยกันในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดแต่สุดท้ายเนี่ยไอ้น้องร่วมชาติเนี่ยมันไปลงเอยกับวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สนะครับโอ้โห นูเนสครับแข้งวัย ยี่สิบสาม ปีเนี่ยปิดดีลย้ายไปอยู่กับวูฟแฮมตันครับด้วยราคา สี่สิบห้า บวกอีก ห้า ล้านยูโรนะครับซึ่งเขาเนี่ยประเดิมสนามเมื่อคืนแล้วกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับที่แพ้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ มาฟังคำพูดของบรูโน่ เฟอร์นันเดสหน่อยนะครับเขาบอกว่า เออคือผมเนี่ยได้คุยกับไอ้น้องมันแล้วนะ ผมเคยชวนน้องอ่ะมาเล่นด้วยกันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ใช่ไปที่วูฟแฮมตันแต่น้องมันกลับเลือกไปเล่นให้กับวูฟแฮมตัน <laughs> แต่ก็เถอะผมก็ดีใจแทนน้องมันมากๆนะ อ่ะน้องมันอ่ะจะได้สัมผัสกับลีกที่ดีที่สุดแล้วกัน เขาจะมีนักเตะข้างกายที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพเช่นรูเบนและก็เจ้า ซึ่งจะสอนเขาได้เยอะมากแหละผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะทั้งสองคนน่ะเป็นนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยประสบการณ์ ไอ้น้องมาจิอุสนูเนสน่ะมันทำในสิ่งที่เหลือเชื่อได้มันสามารถเติบโตได้อย่างน่าทึ่ง มันเป็นนักเตะที่ถ่อมตนเป็นเด็กที่ทำงานอย่างหนัก และผมมั่นใจว่าไอ้น้องมันจะถล่มพรีเมียร์ลีกพร้อมแสดงคุณภาพของมันออกมา ด้วยคุณภาพของมาจิอุสนูเนสอ่ะมันไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อพรีเมียร์ลีกหรอก แต่พรีเมียร์ลีกอังกฤษอ่ะสร้างขึ้นมาเพื่อมันไอ้น้องมาจิอุสนูเนส อันนี้นะครับก็คือบทคำพูดนะครับของบรูโน่ เฟอร์นันเดสที่มีต่อมาเทอุส นูเนสครับนักเตะเพื่อนร่วมชาตินะครับที่ตอนนี้เนี่ยย้ายไปเล่นให้กับวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ไม่ใช่ไปแมนยูตามที่บรูโน่เนี่ยชักชวนไปนะครับโอ้โห พี่บอกนะพี่บอกให้มาเล่นด้วยกันที่แมนยู ไม่ใช่ไปเล่นให้กับวูฟแฮมตัน เองทำไมไม่เชื่อพี่ล่ะน้องอะไรประมาณนั้นนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้คอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังครับในช่วงสายๆเที่ยงๆแบบนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับ